สรุปผลการแข่งขันศึก ONE ลุมพินี 89 ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับโอ้โหต้องบอกว่าหลายคู่นี่คือมันมากๆครับแต่ว่าบางคู่ก็ขาดเกินไปเหมือนกันครั้งนี้ ONE ลุมพินี 89 ศุกร์ที่ 29 พฤศจิกายนครับดูตรงนี้ครับนี่คือคู่เอกนำรายการยอด IQ เจอกับทางคิริวนะครับคิริวโคมูทอฟคู่นี้จบแบบไม่เอกฉันท์ครับยอด IQ เนี่ยอาศัยจังหวะดักสาดแข้งเนี่ยครับ ไปเดินมีหมัดมีแข้งซ้ายครับได้มาก่อนสะสมคะแนนเอาไว้ในช่วงต้นๆคิริวนี่ดูกล้าๆกลัวๆอยู่ยังไม่กล้าเข้านะครับก็ต่อยตามเกมของตัวเองแต่วันนี้ดูการตั้งรับจับทางครับวางแข้งซ้ายครับยอด IQ ทำได้ดีกว่าครับนี่ครับแข้งซ้ายอีกแล้วครับกรรมการชอบใจนะครับแต่ว่าถ้าดูในเรื่องของความหนัก ความแข็งแกร่งเนี่ย คิริวน่ากลัวเลยนะครับ แต่ว่าลูกหลักเหลี่ยมครับดูครับจังหวะแบบนี้ครับวางแข้งซ้ายครับ หลังๆนี่กรรมการก็จะออกลูกความสวยงามมาออกซะเยอะเลยนะครับจบเกมเป็นยอด IQ ชนะคิริวโคมูทอฟแฟนมวยดูใครชนะก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับแต่กรรมการตัดสินเป็นยกเนี่ยยอด IQ ชนะ2-1 ยกนะครับก็เป็น2-1 เสียงด้วยนะครับ คู่นี้ครับถือว่าเปิดมาแบบโอ้โหสุดๆเลยปฏักนิลซินบีมวยไทยครับชนะเพชรน้ำโขงมงคลเพชรด้วยคะแนนเอกฉันท์เพชรน้ำโขงเนี่ยใช้คำว่าต้องยืนให้ครบยกเลยครับวันที่ปฏักนิลเนี่ยมาหนักมาแรงมาแกร่งเหลือเกินตอนยืนประกบใกล้ๆเนี่ยเพชรน้ำโขงดูว่ารูปร่างเชิงชกยาวกว่าครับแต่ว่าพอมาเบียดพอมาเสียดกันแล้วความแข็งแกร่งแข็งแรงของปฏักนิลนั้นไม่ทำให้แฟนมวยชาวไทยผิดหวังครับนี่ฮะแต่ว่าชาวไทยที่เชียร์ชาวลาวนี่ก็น่าจะผิดหวังอยู่นะวันนี้ เนี่ยทุบครับหมัดดีกว่าครับแข็งแรงกว่าครับใช้คำว่ามาเหนือเมฆครับดูครับต่อยท้องต่อยหน้าครับล่างสลับบนเพชรน้ำโขงเองเนี่ยไปโดนก่อนเลยครับ จะโดนก่อนแล้วก็ยุบก่อนครับ ถือว่าพลาดตรงที่ไปแลกแล้วก็เสียนับด้วยครับ หลังจากนั้นก็ประคองตัวครับ ให้ครบยกได้ก็ถือว่าโอเคเลยครับก็ได้รับเสียงปรบมือจากแฟนมวยทั่วสนามเหมือนกันครับ จบเกมครับปฏักนิลมาเหนือเมฆชนะเพชรน้ำโขงมงคลเพชรด้วยคะแนนเอกฉันท์ครับ และก็คู่ต่อมาครับมวยไทยแคสเวท119 ปอนด์เดี๋ยวดูกันครับละเอียดละเอียดนิดหน่อยครับเป็นไฮไลท์ที่นำมาฝากกัน มีศอกไปครับมังกรต่อยครับต่อยล่างหมัดขวาครับหนักจริงครับโอ้โหแล้วก็ต่างฝ่ายนี่ต่างถึกทั้งคู่นะครับ ศอกขวาไป มังกรศอกซ้ายครับ ทองลำพูนต่อยท้องโอ้โหเนี่ยโดนครับโอ้โหถ้าเป็นคนอื่นนี่หล่นไปแล้ว ทองลำพูนนี่แกถึกเหลือเกินครับไอเด็กคนนี้ครับ รุ่นพี่เก๋าๆอย่างมังกรมานี่ก็ไม่ได้กลัวครับมังกรก็โดนก็เซเหมือนกันครับแต่ไปครับนี่ต่อยท้องครับโอ้โหตีเข่าเจอฟันศอกขวาสวนครับต่างฝ่ายต่างถึกครับคู่นี้มีโอกาสได้ชนกันอีกไฟต์แหละครับ ดูครับมังกรมีจังหวะที่โดนเหมือนกันครับหลังจากนั้นก็ฟื้นขึ้นมาตีเข่าขวาครับ ศอกขวาไปครับ แล้วก็ศอกขวาไปครับโอ้โหเนี่ยโดนเซแทะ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 ไปโอ้ยเอาเนาะ มาครับจักรยานไหมโอ้โห เซครับเอียงเหมือนกันครับ โคตรมันครับมวยคู่นี้ถูกใจบอสชาตรีครับแล้วก็แจกโบนัส 350,000 ให้กับทั้ง2คนเลยครับ โอ้โหคู่นี้ไม่ธรรมดาครับได้รับโบนัส 250,000 350,000 นะครับทั้ง2คนส่วนคู่นี้ เก๊กหล่อไปหน่อยครับสำหรับทางมหาหินนะครับ โอ้โห นี่ฮะมาถึงไม่ทำอะไรครับ จริงๆก็ดีกว่าเขาใช้ได้นะครับเปิดมาต้นๆแต่พอไปโดนครับ โดนแล้วมันยุบมันช็อตไปแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยครับแบบพ่อสมอจะตีห้องถอยอย่างเดียว สุดท้ายก็โดนทุบโดนนวดครับนึกว่าแป้งขนมปังเลยทีเดียวครับ โอ้โหถือว่าเก๊กหล่อนานไปก็พลาดครับสำหรับทางมหาหินครับ แพ้น็อกไปในยกที่2ครับดิโอนาธาซานโทสโทไบอัสครับชนะไป118 ปอนด์ครับ ก็กินกันแบบเต็มๆเลยครับเปิดมาต่อซะด้วยสีมหาหิน ส่วนคู่นี้ครับโล่ทองกรวยในเมืองยิมครับชนะ2แผ่นดินชอแก้ววิเศษจบน็อกยกที่2ครับ ไม่กลัวแล้วครับเจอมวยรุ่นน้องแล้วก็ได้เปรียบรูปร่างอยู่ด้วยครับสำหรับทางโล่ทองครับได้เปรียบส่วนสูงนะครับ2แผ่นดินเนี่ยไฟที่แล้วก็แพ้เมืองลาวมาหัวจิตหัวใจก็ต้องมาวัดกันในไฟนี้เนาะ แต่ดูครับ อาศัยช่วงชกครับแต่ว่า2แผ่นดินเนี่ยเปิดเกมมาแกใส่เลยนะครับ เปิดเกมมาใส่ครับแต่ว่าพลาดไปหน่อยครับโดนศอกเนี่ยครับ หล่นเลยครับ โอ้โห บุกบูสู้ดีครับ แต่ว่าถือว่าพลาดนะครับ ตัดสินใจเดินเข้าหาก่อน แล้วก็คู่นี้ครับปอครับปอปาวกัสนะครับ ชนะเพชรคีรีป๋องเซเว่นฟาร์มจบ TKO ยกที่1เท่านั้นครับอัดไปหลายดอกเลย1ดอกครับปิ้งหลับลงไป ลุกขึ้นมาใหม่ครับ หลังจากนั้นครับดูครับปิ้งครับหมัดขวาปิ้งครับโอ้โห แล้วก็แกลุกเร็วด้วยนะประเด็นน่ะ แล้วคือหมัดขวาของปอแต่ละดอกเนี่ยโอ้โห โดนขมับโดนหัวทั้งนั้นครับเน้นๆครับ คู่นี้บอกตามตรงนะ เราก็ชอบไปทางเพชรคีรีนะครับ คู่นี้ครับขุนศึกใส่ไป1ดอกครับ ได้นับค้ำมาแล้วก็โมฮัมเหม็ดเซรานี่ออกอาวุธน้อยไปเลยครับซึมไปเลยครับ เป็นมวยมาแทนด้วยนะครับคู่นี้ แต่ว่าถ้าเอาตามจริงดูตามเชิงเนี่ย พลังหมัดต่างๆนานาของโมฮัมเหม็ดเซรานี่เนี่ยแกถือว่าดีครับเปิดมาเนี่ยไม่ได้เป็นรองขุนศึกเลยครับ แต่พอมาเบียดมาฟัดกันแล้วขุนศึกก็แก้เกมมาแบบละเอียดละเอียดเลยครับทีมงานซูบอลเทรนนิ่งแคมป์ครับ แก้เกมดีกว่านะครับ ขุนศึกวันนี้มาดักแล้วก็ได้นับคำหลังจากนั้นก็เข้าทางแกสิครับ นี่ครับตั้งการ์ดแน่นๆการพิษลั่นเข้าสู่หัวใจรอดักศาสตร์ดักโต้ไปแล้วก็ได้นับคำชนะคะแนนไปแบบเอกฉันท์ครับ มี catchweight 138 ปอนด์ครับ รุสตัมยูนุซอฟชนะทูฟิกซาบีบีครับ คือแกเสียเปรียบน้ำหนักด้วยนะถ้าบอกกันตามตรงนะครับ คู่ชกเนี่ยมาน้ำหนักมากกว่าแกแบบโอ้โหหลายปอนด์เลยแต่ว่าเรื่องของความคมเนี่ยอย่างเชื่อถือได้ครับเด็กหนุ่มวัย 17 ปีรุสตัมยูนุซอฟครับ ชนะทูฟิกซาบีบีไปจบน็อกยกที่ 2 ครับ นี่ฮะเดี๋ยวดูครับ ไล่ทุบเลยครับ ใหญ่ไม่กลัวครับเก่งกว่าซะอย่างครับ แล้วก็ถือว่าห้าวไปให้ดูครับความแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะไล่โคงไล่แขนเนี่ยหมดจดเลยนะครับ แล้วก็มีคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทครับ คู่ต่อมาเนี่ยเป็นทางญี่ปุ่นเจอสูงยาวไปหน่อยครับ ไล่ไม่ทันแล้วก็โดนครับโดนแข้งไปสาดป้าบป้าบป้าบมามีหมัดซ้าย อูซาอีอิบมอนอินจินอฟครับชนะริกิโตะคู่นี้คะแนนไม่เอกฉันท์เหมือนกันนะครับถือว่าเบียดกันได้ดีแต่ว่าดูครับจังหวะดักสาดแข้งในช่วงต้นๆครับถูกใจเข้าตากรรมการมากกว่าครับมาแข้งซ้ายครับ นี่ครับญี่ปุ่นนี่ช่วงสั้นครับพยายามเดินเบียดมามีเตะขาเตะขาเตะขา เตะขาไปอีกหนึ่งเทียเนี่ย มัดมาต่อยทองไปแต่ว่าครับความยาวครับ นี่ฮะโอ้โห ความยาวที่สะสมคะแนนมาตั้งแต่ต้นๆครับทำได้ดีกว่า ส่วนคู่นี้ครับตังตังสวนสุนันทายิมครับชนะวากานะชุจิบอกตามตรงแอดมินชอบมวยใหญ่นะครับวันนี้แต่ว่าโอ้โหไม่ถูกทหารครับ เจอน้องตังตังสาวไทยของเราไล่เบียดไล่ทุบไปโอ้โหหน้าแทบยับเหมือนกันแล้วก็ตังตังเนี่ย คือแกทำได้ดีนะในขณะที่สิ่งที่ต้องแก้ไขของวากานะเนี่ยก็คือลูกของการจับคอ ได้เปรียบส่วนสูงอยู่แล้วอ่ะแต่ว่าไล่แขนไม่เป็นนะครับไม่เลือกที่จะคว้าคอมานะครับ แล้วก็เจอตังตังที่รวดเร็วครับได้ความแข็งแกร่งแข็งแรงเดินเบียดไปเรื่อยแล้วก็ตังตังชนะ ส่วน MMA คู่แรกครับรุ่น strawweight เป็นมาวินกิรันเต้ครับชนะมูซามูซาสนะครับคู่นี้ จบ submission โดยท่า rear naked choke ครับ นี่ครับโอ้โหเบียดมาการแก้ครับโอ้แกแก้ท่าดีมากนะ แล้วก็ขยำเข่าไปลูกนี้กอดลงมาด้านล่างมาปล่อยครับล็อกไม่ติดหลังจากนั้นก็ล็อกกันมาเรื่อยครับจับมาจะ armbar ก็ทำไม่ได้หมุนวนกลับมาแก้ท่าได้วางเข่าไปอีกหนึ่งดอกครับ หลังจากนั้นครับนี่ครับเข้าคอแล้วครับรัดคอครับ rear naked choke ครับ ยอมแล้วหมอให้เก๋บอกขอมีเฮียนซะมันนะ โอ้โห นี่คือผลการแข่งขันครับศึก ONE ลุมพินี 89 นะครับสำหรับใครที่ขี้เกียจดูเนาะก็ตื่นมาดูด้วยกันตอนเช้าๆก็ได้ครับ นี่คือศึกที่ถือว่ามันใช้ได้ครับแล้วก็มีการพลิกล็อกเกิดขึ้นหลายคู่ MVP สำหรับผมวันนี้ก็ให้เป็นคู่นี้นะครับปฏักนิลครับ กับทาง ลำน้ำโขงนะครับ คือปฏักนิลเนี่ยมาเหนือเมฆครับ มาแข็งแกร่งแข็งแรงเลยแหละ หลายคนเนี่ยมองว่าจะเบียดเบียดก็ได้นะครับเบียดเบียดไปอาจจะเบียดเบียดไปที่เพชรน้ำโขงนะครับผมพูดผิดนะชื่อเพชรน้ำโขงนะครับไม่ใช่ลำน้ำโขงนะครับ ฝากแฟนมวยนะครับ กดไลค์กดติดตามไม่ถึง 80,000 Subscribe ครับเป็นกำลังใจกันคลิปนี้ขอ 100 ไลค์ครับเป็นกำลังใจกันด้วยใครที่เปิดมาเจอกันตอนเช้าๆนะครับ สถานีมวยไทยครับข่าวสารวงการมวยเจอกันเป็นประจำทุกวันครับมี Khaomuay อัปเดตใหม่ๆเสมอครับอุปตักนินสุดยอดจริงๆครับ มา 3 ไฟชนะ 3 ไฟครับจากที่เป็นมวยส้วมในกติกามวยไทย 5 ยกนะวันนี้มาเป็นพระเอกแล้วครับ